สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบรีวิวหลังวิ่งนะฮะ Xtep160X 5.0Pro ลงส้นแล้วมันไป ไม่ค่อยโอเค น่าจะมาจาก drop ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ คือ drop รองเท้าคู่นี้น้อยมาก มีอยู่แค่ 3 มิลลิเมตรนะฮะ ในขณะที่เจ้านี่นะครับ 5.0Champion หรือ 5.0 ธรรมดานั่นแหละ ก็ drop อยู่ที่ 7 นะฮะ มีความไหลมากกว่านะครับ วางเท้าแล้วมันจะไปด้านหน้าง่ายกว่า แต่กลับกันคือถ้าเป็น 5.0Pro ถ้าเป็นคนที่ท่าวิ่ง ลงกลางเท้า ลงหน้าเท้าสวยๆ ใช้ส้นประคองนะฮะในการวางส้นแล้วประคองไปเฉยๆเนี่ย รองเท้าคู่นี้ให้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ การรองรับที่ดีด้านหน้าเท้าเนี่ยมีโฟมเต็มที่รับ แรงได้เยอะนะฮะรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วรองเท้าเขาเนี่ยมีแผ่น ปีกแผ่นอยู่ด้านในนะครับ ในการลงเท้าเป็นแบบนี้แล้วรองเท้าที่รองเท้าเอียงเข้าด้านในเนี่ย มันจะทำให้ วงของการวางเท้า เต็มฝ่าเท้าเนี่ยลองนึกตามนะฮะแบบนี้แล้วมาแบบนี้มันจะไวขึ้นนะครับ แต่เท้าก็จะไม่ล้มเข้าข้างใน เพราะมันติด ปีกทั้งสองอันบริเวณนิ้วโป้งและบริเวณกลางเท้า นะฮะ นั่นก็ทำให้รองเท้าคู่นี้มี performance ที่ดีสำหรับคน ท่าสวยๆหรือคนที่วิ่งเร็วพอสมควร เพราะการวิ่งเร็วเนี่ยมันจะไม่แช่เท้านานนะครับ มันจะส่งไปได้ดี แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าวิ่งแบบนี้ มันจะไม่โอเคนักนะครับ มันจะได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่เท่าไหร่ การเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสำหรับ Xtep 5.0Pro ก็ทำให้การวิ่งสนุกได้แล้วนะครับ แค่เอนไปข้างหน้านิดเดียว จุดลงเท้ามันก็จะเปลี่ยน ไปตรงกลางและหน้านะฮะลงเท้าได้ เต็มที่นะครับ โอเคครับ